ตำเนี่ยตำเจตำ
พบกับช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ
นะครับโอ้ย
ไป
ผ่านครับผม
เสียงเซลเซล ตำส้มตำอย่าให้ไอไอตัวนั้นออกมาเด้อ
หน่อไม้
ไป
โอ้หน่อไม้ เปิดเร็วเร็วเร็ว
เปิดแล้วก็เข้าเข้าเข้าเร็ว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 เดี๋ยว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 
หยุดก่อนหยุดก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บวก
โอ้คุยกันข้ามรั้วเลยนะคะ เพราะว่าพี่นิกจะออกมานะคะ เอาไก่ไปล่อเลย เดี๋ยวจะออกมา อย่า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 เฝ้า เข้าไม่ได้แล้ว
โอ้มันเหม็นหยังแล้วนี่เฮ้ย เป็นขี้ยางหรือเปล่า
เป็นขี้ยางบอก ไปเอาไปไปไปออบเอาไป เขาจะออกเขาจะเข้าไป
อันนี้ไม่ผ่านครับตองแห้ง
ตองแห้งก็ผ่าน
โอเค
ไปนะคะ ไปแล้วนะคะ
ตรวจคนเข้าเมือง ดีไม่ขอดูบัตรประชาชน
ไปนะคะ
โอ้ถ้าดูบัตรบัตรเกินแล้วเข้าไม่ได้
โอ้
เหมือนเดิม
บัตรคืนแล้วเนาะ
ตอนนี้เราติดด่านนะทุกคน
ไป
ติดด่าน
รอรอมันไปนู่นก่อน
ล่อไปก่อน ใครจะล่อได้
นี่มา
ด่านสองเข้าประตูนี้นะคะ
นี่นะคะ
ดูเขารู้อีกว่าเราจะเข้า
เราจะเข้าเราจะเข้า
ดูดิเสือรู้รู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้มา
ไปกับข้าวเรามาพร้อมแล้ว ไป
ท่านที่รับชมคลิปให้กำลังใจนะครับฝากชมคลิปย้อนหลังติดตามได้ด้วยครับสวัสดีครับ
ไปปิดเลยปิดเลย
แพะมากระถินเต็มนะ เตรียมบักกระถินรอเลย
เตรียมแล้ว
แพะแม่เขาว่าเยอะแยะแพะแพะ
กับข้าวกับข้าว โอ้เอาสมุนเข้ามาได้ โอ้ สมุนเข้ามาได้ด้วย
เต็มที่
เต็มที่เลย
เข้ามานำเผานี่แล้วนี่
เข้ามาได้นะคะนี่นะคะ กับข้าวบ้านๆนะคะ
แน่โตมาได้กิน นางลง
ไป
ไม่ไม่เอ็นเอามันออกไป จ่ายตลาด
เออนี่นะคะ กับข้าวนะคะ เรามาแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปแกะใส่จาน
ส้มตำปะทะส้มตำนั่นนี่
กระทะส้มตำแล้ว
ส้มตำ
ไม่หลายเขาโทรถามจะมี
โอ้ยของข่อยทั้งอาหารปลา
โทรมาทางก็เตรียมมาเพราะมันจะได้ปะทะกันใครจะอร่อยกว่าใคร
เออ
ป้าน้องเอ็น
เอ้ย วันนี้ของใส่เพียบนะ
นึ่งผักที่ป้าชอบก็ยายถินตำมาเรียบร้อยแล้วทั้งเห็ดป่นเห็ดคงเห็ดไข่ด้วยนะ
เห็ดโคงเห็ดไข่ก็มี
มีเบิร์ดแกวเห็ดคงเห็ดไข่นึ่งผัก แกวหัวโปกอีก ครบเซตอาหารแกงปลากดแม่พีอีก
สุดยอด
แกงปลากดแม่พีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระเป๋าให้เป้หน้ารถน่ะ ลืมไม่ตาย
จังไร
ส้มตำปะทะส้มตำ
หนึ่งปีบ่แม่เจ้ย
ไอ้พวกนี้คือแกงปลานะใส่
เฮ้ย
เฮ้ยแกงปลา
ปลา
โอ้เสียงแก้วๆเนาะเป็นยังเป็นยังเนาะแอน
นี่แหละม่วนค่ะ
เอาบุญนะบุญไม่ได้เจอกันเหมือนเป็นปีเป็นเดือนอะไรเลย
แบบนี้แหละม่วน
เออไอ้ที่ลุงมานี่คืนแล้วเนาะ
คือคืนนั่นแหละเนาะ
เอามาวัด เออติดมามาเนาะอืมใส่ถ้วยใส่น้ำแกงซะใส่แกงมาไม้ใส่แกงปลาซะ
ข้าวค่อยสั่น
โอ้มาเลยมานั่งเลยสันนี่ลุงสันแล้วก็มาเลยแกงปลากดมามามา
ของค่ะทุกคนแต่ว่าจะต้องไลฟ์ช่องแดงเพราะว่าช่องนี้ไลฟ์ไม่ได้เราไม่ได้ปักตะกร้า
แกงหน่อไม้ก็มีปูแต่แสบทั้งเบิดมีมีสุยาง แกงหน่อไม้ส้มต
ทุกวันเสาร์นะทุกคนทุกวันเสาร์
มีมันมีเฮา มันสลัดเกลือเลย
ปลาเผาส้มตำแกงหน่อไม้หน่อไม้นะคะจิ้ม
มาคุณตุ๊กกี้กินข้าว
ำเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อจ้า
มาเข้ามากินข้าวก่อน
ทุกคน
มามาเข้ามา ไอ้เมื่อใดไม่กินมาข้าว
แกงหน่อไม้
มาเด้อ
กินข้าวที่กกอกมากินฝีมือคนกกอกทำกับข้าว
หิมาหิมาเด้อลุงช่างโทรมาสั่งก็ตำสามครกเลย
เดี๋ยว
ย่านไม่ทันก็
ไอ้เลือกกินบ้าง
แม่พี่สาปานช่วยกันทำ
เจยเอามาอีก เจยเอามาอีก
กับข้าวปะทะกับข้าววันนี้
แล้วบานแบวกับบานเด็ก
ทุกคนมาดูเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวกับข้าวของเราส่องไกลๆส่องใกล้เดี๋ยวเห็นตัวปลาลูกอื่นมันจะก่อนที่เราโอ้ยตอนตอนนี้ไม่ได้
ปลากด
ทันเดี๋ยวเขาเบรก
พ่อพี่เพิ่นขยันเนาะ
ทุกคน
มันก็หมานหมานพอดีเลย
เอ้ยมาเนาะมาพอดีพอดีแหละ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ถึงจะโตกันเลยว่า
บัดนายสร้างจะมาละถึงรถเนาะเออแสดงว่า
ได้
กินฮามาเฮ้ยฮามา
ประตูลูกพี่ลูกพี่นิกกี้จะเข้าไม่ได้นะ
โอ้นิกกี้คนอ่อนอยู่หุ่น
อ่านิกกี้อยากอ้อนไม่ได้เขากินข้าวกันอยู่อยู่ข้างนอก
เอามาเลยกินข้าวไม่ต้องเลือกเอามาเลยกินเลยตัด
มืดไม่ได้ดีไม่มืดมันจะปลอดเข้ามา
เออปิดเลยปิดเลย อันเสือบอกเข้ามาว่าเสือ
ทุกคนดูกับข้าวของเรา นี่เจ้าเลยส้มตำแกงหน่อไม้ แกงปลาดุกต้ม
แกงแกงปลากดได้ป่ะเอ้ย
แกงปลากดบ่
เอ้ยไม่มันปลาดุกของแม่พี
ก็น่าอร่อยนะต้มหน่อไม้ทุกคนแจ่วหัวโปกปนเห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดเรา
เออใครกินคนคนนั้นจะเป็นเจ้าของ
ก่อนเราจะไล่ขายของเติมพลังงานก่อนนะคะอ่ะ เราจะไลฟ์ในช่องแดง เพราะว่าช่องนี้เราไม่มีตะกร้าปัก
ไปใส่นั้น
คนนี้ก็ โอ้โหเนี่ยบักแข้ง
มะเขือพวงแม่เจ้ยก็นึ่งมะเขือพวงมามะแหง
โอ้นึ่งบักแข้งไอแอนชอบ
ทั้งปิดทั้งบ่ปิด
ไอแอนมันชอบกินแต่บักแข้งจ้ำเจียวเลยจะกินกับเด้อ
เด้แอนก็กินได้
เอาแกงปลากดทั้งสอง
มีมีน้ำพริก
น้ำพริกนี่น้ำพริกเจ
นี่เอามาแล้วเนี่ยจะกินหน่อ
เขากินไข่ขาวอิ่มเถอะเนาะผ่านนี้เนาะ โอ้นึ่งผักจ้ำเจียว
นี่มามาแล้ว
มาแล้วโอ้โห นิกกี้ไม่ได้นิกกี้
กินเลยเด้อ
นิกกี้มานี่มานี่มานี่
นิกนิก
นิกกี้มา
นิก
ไปกินข้าว
นั่งลงนั่งลงนิกกี้นั่งลงได้กินต้นไม้แล้วกินต้นไม้แล้ว
พักก็เลยหนักผมเหรอ
นี่ไก่นี่กินเล็กไป
ไม่ได้พักขมจังหัน
เนี่ยหวานบ้านแอน
ผักหวานบ้านกันตุ๋ง
ไปแล้วกินใจก็
ไม่ได้ขมสักอย่าง
กันตงนะเฮ้ย
เออ ไม่ได้พักขมจังหัน นี่นะคะ เอาเลย
มาม่าดูซื้อมันนันเดบ่าว
โอ้ตุ้มโฮมตุ้มโฮมนะคะ บรรยากาศนะคะกับข้าวบ้านๆเรา
นี่ได้ถึงบ้านมาส่งถึง
เยอะมากเลย
ส่งตัวก็ได้ส่งมาหันละ
เอาเลยเด้อเข่านะกินโลดเด้อจกเอาโลดทุกติ๊บทุกติ๊บนั่นล่ะ เอามาอีกแล้ว ทำไมมันเข้าได้เนาะ เข้าได้เข้าได้นะคะกับข้าว
นางลงเฮอจะเอ็ม
ไปนั่งเลย
ง่ายบ่
เราน่ะกินแล้ว
นิก
ลงที่มาสั่ง
ไป
โอ้
คึกคักคึกคืนมากเลยนะคะ
ว่าไปเมื่อกี้
นิกกี้
เดี๋ยวขอกินก่อน
วนเราได้เฮ้ยวันนี้ข้าจะ
เออไม่แน่เอาไปแซ่
ตุ๊กกี้หน่อย
ไม่แซ่
ย่านเอ็ม
พี่จบเจอบ้านนี้พี่จบเจอ
ใช่ดีใช่ดี
พอดี
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่